ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด หก กับ เก้า ฝัน เก้า เจาะ หกศูนย์ หกสี่ หกหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด ตัวเน้น เก้าสี่ ชุด สาม ตัว เจ็ดหกเก้า และ สี่เก้าสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ